สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพา กัน ไปเก็บ Mulberry นะครับที่ปลูกไว้นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะครับ ต้น Mulberry นะครับอันนี้เป็น ต้น Mulberry นะครับที่เคยซื้อมา ปัก ชำนะครับ ตอนนั้นซื้อมาน่าจะรู้สึกสามต้นนะครับเพื่อน
นี่ไง
ไหนไหนไหนน้องเผาเห็นไหมมาดูดิ โอ้ได้เดี๋ยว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 ให้เพื่อนๆดูก่อน โอ้ น่าทานมากครับมา นี่นะครับ อยู่ยงคงกระพันมากครับประมาณสี่ปีแล้วนะครับ ไหนไหนน้องเผา โอ้ยนี่ตรงนี้ก็มีครับเพื่อนๆเนี่ย ลูกใหญ่พอสมควรเนี่ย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 เผาเนี่ยตรงนี้ นี่ลูกนี้ เผาเก็บไปแล้วครับ มาเน้นเก็บลูกดำๆครับเพื่อนๆอยู่บนหัวนะมีไหม ลูกดำๆอ่ะ น้องเปาเข้าไปก่อน อุ้ยนี่นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่ลูกแค่นี้ก็เก็บได้นี่ มันแดงใกล้จะดำแล้ว นี่เผานี่ โอ้โหตรงนี้ลูกดำเนอะ <laughs> รีบจัดโดนกล้องนิดนึงเอาตรงนั้นเลย โอ้โหสนุกมากครับน้องเปาขยัน ขยันมาก อันนี้ ไหนล่ะ โอ้นู่นนู่นนู่นข้างบนเด้อชี้เป้านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
ไหนล่ะโอ้ไกลเกิน นี่ครับ พาเพื่อนๆมุดมา คือส่วนมากก็จะเขาจะซ่อนลูกเขาจะซ่อนอยู่ ไหน
สองลูก
เอออันนี้อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่ครับเพื่อนเจออีกแล้ว ไหนตัวไหน เดินเข้าไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดี๋ยว เอายกให้ไป ค่อยๆไต่ไป ตอนนี้ไม่มีมดหรอกนู่นนู่นนู่นสองอันนู่น เพื่อนอยู่ข้างบ้านกันเลย เดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
อันนี้เป็น
นี่ เอาเผาเก็บแล้ว
อืม
โอ้โห ตกไปข้างบ้าน อันนึงมีอีกไหม ปลายตรงนู้นมีไหม ปลายของอีกต้นหนึ่ง Mulberry โอ้ยตรงนี้มีไหม เผานี่อีกลูกนึงนี่
เนี่ยมัน
นี่ เอาลงไปเอาไหม นี่ครับเพื่อนๆแค่นี้ก็เก็บได้ครับเปรี้ยวหวาน
นี่ไงคะสองลูกเลย
เอาเร็
เปรี้ยวหวานเก็บไปเลย
นี่นี่นี่มาเอา
เอาให้ให้น้องพาวไป เอาเดินไปเอา นี่ไงเอานี่นี่ นี่ลูกดำๆเนี่ยข้างบนมันซ่อนไว้น่ะนู่น เออนั่นเราข้ามมาก็มีน่ะข้างล่างเห็นไหมน่ะ
เห็น
เออ นี่นี่ลูกนี้ก็เก็บได้นี่ โอ้นี่ นี่นี่ นั่นน่ะ เนี่ยเออ
โอ้ระวังตกเด้อ
นี่นี่ลูกนี้ดำเลยพร้าวนี่อันนี้ลูกดำครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ลูกนี้ดำสวยมาก
นี่อะไรอีกแล้ว
นี่เลย <laughs> นี่นี่อยู่อยู่ข้างล่างมันซ่อนอยู่ข้างล่างก็มีนะ อืม อยู่ข้างล่างก็มีครับ โอ้นี่ครับเพื่อนๆโอ้นี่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 เลย เท้ามาอยู่ตรงนี้นี่
เอ้ยหมดหมด
นี่ตรงนี้ก็มีนี่ เอาเก็บให้เพื่อนๆดูสิ โอเค ไหนมาดูสิให้เพื่อนๆดูสิ อ่ะถือถือยืนถือเออถือถือตรงนี้แหละ นี่ครับเพื่อนๆได้เท่าไหร่ เออพอกินอยู่นะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวถือถือเอียงมาดิ โอเคครับ นี่น้องหมาป๊อปคอร์นมาช่วยด้วยครับ อันนี้ นี่ นี่ครับเพื่อนๆก็ที่น้องพาวนะครับ โอเคได้เก็บนะครับ ก็ นำมาฝากกันครับสำหรับต้น Mulberry ต้นนี้ก็ได้กินรับประทานอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อน สำหรับวันนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ